ครับ
จะปี
นมัสการค่ะปู่
ครับนมัสการครับผม
อ่า ขอ
โอ
อ่าฉายา
เจริญพร
้
ปู่ร้อยงวด
ซาเบิดบ้าน
ทราบเบิดบ้าน
ต้องได้มาถึงวัดนะครับ
แต่กี้เป็นร้อยงวดด้วยบ่ปู่
แม่นเป็นรางวัลนะแต่มันถึง
อืม
ประกาศออกไม่เลยใช่ไหม
ประกาศออกไม่พุ่นน่ะ
โอ
ว่าหันก็เกือบประกาศว่าหัน
อื้ ม
ว่าว่าหันกันประกาศนี่โอ้ยโยมสิเมื่อไรว่าหันมาบุญบุญมารับบิดว่าหัน
เออ
ครับ
คือบ่ประกาศใช่ไหม
ประกาศไหนก็ประกาศก็จะประกาศ46คือออกมันก็สิออก56มันก็สิเออ
เออ
เออ มันก็เลยสิ
ซุเที่ยคือประกาศใส่ไมค์เลย
อืม
ก็คือว่าห้างวดแล้วนะปู่เนาะ
แต่กี้ดังแรงร้อยงวดพู้นบ่ปู่แต่กี้
แม่น อืม แม่น
ถูกซุงวดเลขสูตรบ่จ้าหรือฝัน
บ่เลขเลขฝัน
ครับ
ฝันนำสูตรนำ
อืมประกอบกัน
ประกอบกัน
แต่ว่าวันนี้
แต่ว่าส่วนมากเป็นเลขฝันแต่นี้มื้อนี้สิให้ให้เลขสูตร
ไม่เคยได้สักทีเลยครับ เป็นครั้งแรกนะปู่
ครั้งแรก
แม่นครั้งแรกมันฮอดแต่ได้เข้ามาเบิ่งเมื่อวานมันเข้าเมื่อคืนมันเข้าเมื่อวาน
ถูกเป็นถูกเลยบ่ปู่สูตรนี่
อืม
ถูก56ไหม
โอ
โอ้สูตรสูตรนี้แหละครั้บปู่
อืมๆเฮาแต่เบิ่งเมื่อวานนี่มันเข้า56
โอ้
แต่ว่างวดนี้มันสิเข้าบ่
ครับ
แต่ว่าเลขบ่หนีกันดอก เลขบ่หนีกัน
สิเข้าคือเก่าล่ะปู่
คือปู่ตั้งใจภาวนาไว้ว่าปู่อยากสร้างอะไรนะครับปู่
อยากเฮ็ดศาลาศาลาหัวนั่น
โอ้สุศาลาหลังคารั่ว
แม่นอยากเอายกออกหรือยกขึ้นสูงกว่าเก่าจักหน่อยแล้วก็มุงหลังคาใหม่เท่านั้น
ครับ ครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันไหนให้ลูกขอดูอันนี้นะครับเดี๋ยวจะคัดลอกนะครับปู่
นี่ตัวเดียวซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้เนี่ยเน้น
ศาลาพังบ่ปู่
นี่นะครับ
ศาลาหัวบ่พัง
เออ
โอ้รั่ว
หางเดียวเลยเหรอครับปู่
แม่น
โอ้โห
บ่ต้องเอาหลายหางมันบ่ถือดอกคันหลายหาง
ป๊าด
แต่แต่ว่าเน้นเน้น 53ตัวเดียว
เออ
อ
อัน63 นี่กันไว้
ืม
ของปู่นี่หางเดียว
หางเดียว
หางเดียวเลย
เอาให้มันได้สร้างศาลาเลยบ่ปู่
ห่วย
ศาลารั่วบ่จ้า
ว่า ศาลาหัว
เอา FC จะร่วมบุญก็โทรเข้ามาหาปู่ได้เนาะค่ะเบอร์
เอาหางเดียวเลยบ่ต้อง
อืม
อื
เอาหลายหางถือคือถือ
มถือคือถูกเนาะ
แม่น
หางเดียวแข็งๆเลยนะปู่เนาะ
แม่น
อืม
เขียนตัวใหญ่เลย แต่ว่าเลข
ตัวใหญ่ๆเลยแม่นบ่ปู่
เลขให้ให้53เลยเลข
อื
ให้ 53ตัวเดียวละ
ม
เป็นสูตรบ่ปู่
ล่าง มาเลขสูตรให้ล่างแต่ว่า
เป็นสูตร
63นี่กันไว้
มันมีโอกาสกลับหัวเป็นเก้าสามไหมปู่
บ่กันบ่กัน6กับ6ไปเลย
หกก็หกไปเลยสูตรตามสูตรเรา
เออ เออ แต่ว่าเลขเน้น53
เน้นห้าสาม
เออ
อืม
53ตัวเดียว
ไม่
ล่างบน
เพิ่งครั้งแรกเนาะที่เราได้มีโอกาสได้มาได้สูตรปู่
อืม
ขอย้อนสถิติย้อนหลังหน่อยนะครับ ปู่สูตรนี้เป็นยังไงครับปู่เดินดีไหม
โอ้สุ สุด ก็ก็เบิ่งก็เบิ่งมันก็เดินดีอยู่ แต่ว่าเราบ่ค่อยอยากเบิ่งเอาแต่เลขฝัน
อ๋อเราเน้นแต่เลขฝัน
แต่กี้เนาะ
อืมเอาแต่ฝัน
มันน้อยโตเนาะปู่แต่กี้
บาดก็มาเบิ่งมาทบทวนย้อนหลังไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนฮอดฮอดเฮ็ดมาแต่ใดเฮ็ดมาแต่พศ21แหม
อืม
ย้อนไปที่เลขเลขวันจันทร์มันสิมีนี่เลขวันจันทร์นี่เอาไปเลขเอาตัวเลขวันจันทร์นี่เลขวันจันทร์มันติดห้า
โอ้ สี่สิบ อาร์ตไม่
ติดหาทั้งหาหยังใส่
ทำมาไม่เกือบห้าสิบปีแล้วเหรอครับนี่
แม่นอันนี้ก็เฮ็ดนั่นนี่เฮ็ดไปนำเบิ่งเออสูตรนี่ล่ะเฮ็ดไปนำเบิ่งไปนำมันสิเข้าบ่คันบ่เข้าก็คือ
สูตรนี้ใช่ไหมครับ
โยไว้ก่อนแบบกันงวดรุ่นมากก็เฮ็ดใหม่
อืม
อาร์ตสูตรนี้ทำมาห้าสิบปีนะ FC นะ
อืม
ป๊าดสูตร 50 ปีเลยบ่ปู่
สุดยอดเลย
แม่น
ครับ
แต่กี้นั่นบ่รู้จักปู่เนาะ
เฮ็ด อืมเฮ็ดเองซื้อเอง
เฮ็ดเองซื้อเองเลย
โอ้
อืม
บ่บอกไผ
โอ
บ่
้
ก็สิบ่บอกนี่บางทีมันก็เข้าบางทีบ่เข้านะ
ครับ
ก็เลยว่ามันเข้าโอ้มันเข้าอยู่ตัวนี้
อืม
เมื่องวดที่แล้วหกห้าใช่ไหมปู่
อือ65เข้า65กับ31เข้าเลย
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับ
แม่นเลข4ตัว
อืม
เลข4ตัวจับใส่กัน
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม
แต่ว่างวดนี้มันเข้างวดว่างวดว่างวดงวดว่าหั่น
อืม
งวดนี้วันที่10
วันที่16แล้วปู่
16กันยานี่ ถ้ามันเข้ามันก็สิเข้า53คันมันขึ้นมันก็สิขึ้น63เท่านั้นล่างเด้
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างเออล่างล่างล่างบนล่ะแต่ว่าเราเอาเน้นล่าง
โอ
ปู่เน้นล่างบ่นี่
เดี๋ยวเน้นล่าง
้
เน้นล่างอย่างเดียว
เฮ็ดมาจักปีก่อนล่ะปู่
ว่าแต่พศ21แหม
ผมยังไม่เกิดอยู่
50ปี
แม่นเฮ็ดมาเรื่อยๆถือมาถือมันถือหลายคืองวดนั้น543
อืม
สูตรนี่
ถูกหลายน่ะ
ถือเป๊ะเลย543 สามตัวเออพศนั้นพศใดนั่น
สามตัวเลย อืม
ลูกสาวท่านได้เกิดดอก
พูดใหม่
ได้หลายเลยแม่นบ่ปู่ได้จักแสนงวดนั้น
ข้อยข้อย ข้อยมันสิได้ข้อยซื้อที่ไว้นี่ข้อยซื้อที่บ้านม่วงนี่ข้อยได้บ่มีแสนกว่าบ่
โอ
โอ้จะได้ซื้อ้ที่เลยเหรอปู่
เออซื้อที่เลย
สูตรนี้ได้ซื้อที่
เออซื้อที่บ้านม่วงนี่บ้านม่วงหลวงนี่ไปถามได้เลยบ้านม่วงหลวง
โอ้อยากได้เด้อปู่บาดนี้ที่
โอ
ป๊าด
บ้า
้
เป๊ะเลย
นนี้ เออซื้อที่หมื่นหนึ่งเฮ็ดเป็นล็อกล็อกไว้เฮ็ดสี่ล็อกมันประมาณไร่หนึ่งเนี่ยที่ให้ซื้อเฮ็ดสี่ล็อกบ้านนี้เลยให้ลูกหลาน
ครับ
ให้ลูกหลานอยู่ แบ่งขายให้เขาล็อกละแสน
อืม
อ
ล็อืกละแสนแต่ว่าเงินได้เบิดแหน่บ่ได้เบิดแหน่ผู้ลางคนบ่ทันได้โอนก็มี
ม ครับ ให้ลูกให้หลานเนาะปู่เนาะ
ก็ให้ลูกให้หลานมันก็อยู่ในครอบครัวต่อซุมื้อนี่แหละบัดม่วง
ครับ
ก็เลยตูนหลานหลาน
โอ้สูตรนี้ใช่ไหมครับปู่
งานสูตรนี่แหละเนี่ย
ปู่ก็เลยมาบวช แล้วทีนี้ก็อยากจะสร้างศาลาเนาะปู่เนาะ
อืม อยากอยากเห็นหลังคา
อยากเฮ็ดหลังคาให้มันมันรั่วใช่ไหมปู่
แม่นมันหัวฝนตกมาหัวไหมนี่ก็นี่ก็หัวนี่เขาเจ้าสร้างหล่นแล้วนี่มัน
ครับ โอ้กุฏิกุฏิก็รั่วเหรอครับ ปู่
แม่นี่นี่ก็สร้างหล่น2548สร้างหล่นแล้วนี่
พานานแล้วนะปู่เนาะ
อืม
อืม
เมื่อสร้างสร้างไว้ซื่อๆนะพุ่นอันนั้นก็สิฮ้อนจนลทับลงพอแล้วนะไม่ข้างๆมื้อใดลงทับจึงโอ้ย
ครับ ถ้าแต่เลขปู่นี่นี่ไม่ไม่หลายหางนะ
บ่บ่บ่เท่านี้แหละถือคือถือรถนี่ตัดตัดทางนี่ ตัดตัดทางนี่ล่างบนนี่ แต่ว่าเน้นเออ 53 นี่
ห้าสามห้าสามนี่แหละครับปู่
อันนี้กัน ตัวกันเนี่ยนี่
โอ
แต่ว่าเน้น 53ตัวเดียว
้ เน้นห้าสามตัวเดียว
ล่าง แต่ว่าเออ
ล่าง
กันบนไว้นะ
อืม ส่วนมากของปู่นี่จะเน้นล่างเหรอครับ
อืมเน้นล่าง ออกล่างมาก็ออกล่างหาออกล่างมามันออกบน
โอ
อืมมันออกบน
้
สามสามงวดสามงวดสี่งวดมันสิออกล่างเบิดมันจะขึ้นบน
โอ้ส่วนส่วนส่วนมากของปู่นี่จะไปล่างเลย
เออ มันจะขึ้นบนอยู่งวดหนึ่งนี่ล่ะ
อืมโอ้ถือว่าแม่นอยู่เลยเนาะส่วนมากจะมาล่างนะครับ FC ครับ
ผ่านผ่านผ่าน ว่าหันมาว่าหันเนี่ยข่อยกันข่อยเสียข่อยคิดอยู่ข่อยว่าเอาหาหกนำบ่บนวะ
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้ยไปเน้นนี่เท่านั้นก็พาพาเน้นคันคันอยู่ผู้เดียวใครอยู่
อืม
อืม
คันมีหมู่ว่าเอาตัวนั้นตัวนี้แปลนำหมู่เลยสี่หกสี่หกโอ้ยสี่หกมันหกมันนี่อยู่ท้ายบอกว่าหกอยู่ท้ายมีอยู่แล้ว
ครับ
มันขึ้นเนาะ
เออต้องซื้ออย่าไปซื้อตรงหลายเลข
อันนี้สิขึ้นสิลงบ่ปู่
ก็บ่ได้เนาะนี่ถือว่ากันไว้หกสาม
หกสาม
อืมแต่ว่าเน้นหาสามแล้วกันหกสาม
สี่สามด้วยไหมปู่
บ่มันสิขึ้นคือมันขึ้นอย่างเดียว
อ๋อมันขึ้นอย่างเดียวสูตรปู่นี่จะขึ้นอย่างเดียว
แม่ขึ้นก็ขึ้นตัวเดียว เออขึ้นตัวเดียวนี่ล่ะก็ขึ้นคำบ่ขึ้นก็คือบ่ขึ้นเลยตรงเป๊ะ
เออพอพอพอ
จะเป็นล่าง
ถุงหมากไว้
ส่วนมากส่วนมากจะเป็นล่างใช่ไหมครับปู่
ถุงหมากให้รถมา
แม่นเน้นล่าง
ถุงหมาก
เน้น
แต่ว่าการบน
เน้นล่างกันบน
เออการบนคันสู้สู้ว่าซื้อล่างจัก500ซื้อบนจัก50บาทก็ได้
ก็คือว่าสูตรนี้จนได้ซื้อที่มาแล้ว
แม่น
โอ้
ได้ซื้อที่มาแล้วไปถามได้บ้านม่วง
ไม่ธรรมดาเลยนะปู่เนาะ
บ้านม่วงดงเลย
อืมเพราะว่าทางช่องก็เคยมาทำปู่อยู่แต่ว่าไม่เคยมาขอสูตรสักที
เออ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะเอาแต่ความฝัน
จะเอาความฝัน
อืมแต่ความฝัน
แล้วก็ทำขันน้ำมนต์นะปู่
แต่ฝันบ่เขาหั่นคันเขาเขาเจ็ดเก้า
อื
ฝันว่าได้ใส่เบ็ดมันบ่เข้า
ม
แต่ว่าฝันกี่ตัว
ครับ
อืม
เอาสูตร สูตรนี้คือซื้อที่เลยเนาะปู่
แม่นเอาสูตรนี้ล่ะ
ครับ
โอ้ปู่คือบ่บอกแต่ที่แรกเนาะ
เขามันก็ คันมัน คันมันเข้ามันก็สิเข้าหนึ่งนี่งวดหนึ่งสอง
เป็นแนวทาง
ครับ
งวดสาม
เด้อมีเขามีหลุดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งวดสามงวดสี่เออคันสี่งวดไปแล้วมันสิเป๊ะแล้วบัด
ตามถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ
อืม อันนี้กี่งวดแล้วปู่
แต่บ่รับประกันว่ามัน
นี่งวดนี้งวดสองนี่
งวดสอง
สิออก
มันจะเข้าสี่งวดใช่ไหมครับ
เออ อืมเออเขาสี่งวดคันบ่คันคันงวดนี้เขางวดหน้าก็เขาอีก
เป็นการคำนวณ ความฝัน
อื
ปู่
อืม แต่งวดสี่นี่มันจะมันมันจะกลับกันมันเพราะมันเป็นเลขสี่ตัว
ม ครับ
มันมันห้องเพิ่นสิหมุนถือก็โม่ถือ
ครับ
เลขสี่เทียดออกมาเป็นเลขสี่ตัวจับใส่เอา
อืม โอ้
ป๊าดสะออนแต่ว่าสูตรของปู่นี่ถูกจนซื้อที่บ่ค่ะ
ถือว่า
แม่น
เฮ็ดจั่งใดน้ออยากถูกนำเดะบาดนี้เนาะ
อืม
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แต่ว่ารอบนี้ปู่บ่ได้ซื้อที่เดะปู่สิสร้างหยังเกาะจ้ะ
งวด สิเฮ็ดอ่าสิเฮ็ดหลังคาหลังคาศาลา
หลังคารั่วเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืมหลังคาหัวแล้วเฮ็ดหลังคา
หางเดียวเม็ดเดียวถ้าถูกมาร่วมสร้างศาลา
อืม
ครับ
กับปู่ได้เนาะค่ะเนาะ
เลขมีไม่หลายหางเนาะแปดห้าสามกับหกสาม
แม่น อืม
เด่นคือห้าสามใช่ไหมปู่
แม่นเดือน53
เด่น
63นี่กัน
หกสามคือกัน
แม่นคันมันคันมันเปิ้นมันก็สิเปิ้นไปแต้มเดียวคือว่าหั่น
ปู่กันให้แล้วแม่นบ่คะนี่
ว่าหั่น 46ว่าหั่นมัน46แม่นบ่
ครับ
มันออก56คือบ่มันเปิ้นไปแต้มเดียว นี่มันก็สิเปิ้นแต้มเดียว
อืม ครับ มันต้องขยายให้นะปู่เนาะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ทั้งแปดห้าแปดสามห้าสามนี้นะปู่เนาะ
เออแล้วแต่
เดี๋ยวมาแปดสามเดี๋ยว FC ว่าไม่ถูกอีกนะครับ นี่ เออเพราะว่ามันมันข้ามตัวอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมฮะแปดห้าสามเราเราต้องตัดให้ด้วยนะครับ
ตัดตัด เออเออ อืมตัด
บางท่านก็บอก บางท่านก็ไม่ได้ตัดอย่างนี้นะปู่
แม่นตัดซะ
อืมต้องต้องให้เห็นด้วยนะครับผม
ตัด ตัดก็ตัดห้าแปด
อืม
แปดห้า
ครับ
ห้าสามแล้วก็สามอยู่เท่านั้น
ครับ เอา FC วันนี้ตัดให้แล้วนะครับผมตัดให้นะฮะห้าไอ้แปดห้าสามครับ ตัดให้ให้หมดเลย บางทีมาแปดสามอย่างเงี้ยเดี๋ยว FC ว่าไม่ถูกนะ ตัดให้เลยนะครับผมเป็นแปดสามนะครับผมมีหลายอาจารย์เข้าแบบนี้นะครับผมแต่แต่บางทีผมลืมตัดไงเขาก็ว่าไม่เข้า
คันเราบ่ตัดเพิ่นก็บ่ตัดติบัดนี้
ใช่ต้องตัดให้ด้วยเนาะ FC เนาะ
อืม ได้ตัดให้พร้อม
นี่แหละครับเพื่อความชัดเจนนะครับ
เน้น
บางคนเขาฉลาดที่เขาตัด
ครับปู่ก็อยากสร้างศาลานะครับ
ที่หนึ่งเน้น
สร้าง
เฮ็ดหลังคาไหม
อ่าทำหลังคาใหม่หลังคารั่วนะครับ ปู่ร้อยงวดนะครับ สูตรนี้ทำมาแล้วเกือบห้าสิบปีนะฮะ FC นะจนได้ซื้อที่แล้วไปนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับเนาะ
ผู้ ผู้บอกเดี๋ยวหลายเจ็ดอยู่
ครับ
มันประสาทพอดี